สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพลายโชคชัย Family ค่ะ วันนี้ก็อากาศหลังฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยค่ะ หลักก็จะแฉะๆหน่อยนะคะ วันนี้พี่โชคของเราก็ยังตกมันเหมือนเดิมนะคะนี่ ตกมันได้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้คุณพ่อก็ไปตัดอ้อยมาให้นะคะ1 รถก็กำลังมาจากตัดอ้อยนะคะ ไปตัดอ้อยมาเพื่อให้พี่โชคได้กินนะคะนี่ อ้อยก็เป็นอ้อยที่ซื้อเขานะคะ ไม่ใช่ปลูกเองค่ะ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนนะคะนี่สภาพช้างไม่ได้นอน คุณพ่อเมื่อคืนช้างล้มตัวนอนไหม
ไม่นอนหรอกครับ2 คืนแล้วนี่
คุณพ่อว่าไม่ได้นอนเลย
นอนแล้วน้ำตาไหล
ดูน้องไม่ได้นอนค่ะน้ำตาไหลนะคะ
มันตกก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปแล้ว
น้ำตาไหล ค่ะ ถ้าฝนตกก็ จะไม่นอนนะคะ คุณพ่อบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะที่ฝนตกแล้วไม่นอน
เพราะว่ามันแฉะ ไม่นอน
ค่ะ มันแฉะมากนะคะ พี่โชคของเราก็ไม่นอนนะคะมันแฉะมากค่ะ อยากได้โรงให้น้องนะคะแต่ว่าเรายังไม่มีทุนนะคะ บ้านให้น้องได้อยู่นะคะ
เอ้ยกินอะไรเนี่ยเยอะๆเลย
ช้างตกมันก็กินเหลือนะคะนี่ดูนะคะ โอ้ดูท่าเก่าของน้อง วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะน้องตกมันมาได้2 เดือนแล้วนะคะนี่ แล้วก็เมื่อคืนก็ฝนตกมา2 วันแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้นอนทั้ง2 วันเลยนะคะ ดูท่าเกาน่ารักจังเลย
เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังจะเอาพี่โชคชัยถือต้นไม้บ้าง ทันแล้วมั้ง
เดี๋ยววันหลังเราจะมาอัปเดต พาน้องถูต้นไม้นะคะ ข้างๆตรงนี้แหละค่ะนี่ จะเอาน้องออกจากหลักไปถูต้นไม้ให้น้องได้ผ่อนคลายนะคะ
ยกขาหน่อยลูก ขา เนาะเหยียบไว้ทำไมขูดให้
คำสั่งของพ่อยังมีประสิทธิผลกับช้างกับพ่อโชคนะคะนี่ ถึงน้องจะตกมันแต่น้องก็ นิสัยดีค่ะ นิสัยดีมากด้วย
นี่จะมีสาวๆตัวใหม่มาหาอีกแล้วนี่
ตอนนี้พ่อพลายก็ยังผสมพันธุ์นะคะตกมันก็ยังผสมพันธุ์ค่ะ มีแม่แป้งเข้ามานะคะ แล้วก็เสร็จภารกิจของแม่แป้งไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมีแม่สาวตัวใหม่มาใช่ไหมพ่อ
ครับ
แม่สาวตัวใหม่มาก็ยังไม่รู้นะคะว่า น้องจะ ทำภารกิจได้ไหม
ก็ลุ้นกันครับว่าสาวตัวไหนจะต้องเหตุที่ดีครับ
ก็มาลุ้นกันนะคะ แม่สาวตัวไหนยังไม่รู้หรอ
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ว่าแม่สาวตัวไหนแต่ว่าเขามาทาบทามไว้2-3
ต่อมาหลายเชือกเหลือเกินครับ
เชือกเนาะพ่อเนาะ พ่อพันธุ์ของเรา
เกี่ยวนะจ่าโผล่เสียเกี่ยวเราเลิก
ไม่ใช่ว่าช่วงตกมันจะทับได้นะคะแต่ช่วงหยุดตกมันเราก็ทับนะคะแต่ว่า ช่วงนั้นพ่อจะรับงานเฮนะคะพ่อจะไม่ทับค่ะ
อันนี้ก็คือต่อยบนที หมุน
นี่นะคะ
ขาเลย หมุนไป
แต่พูดไปแล้วก็ พี่โชคของเราพี่โชคชัยของเราก็จะรักพ่อควานมากเลยนะคะ ดูขมับน้องนะคะ มีน้ำมันออกมาตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ตรงขาหลังนะคะน้ำมันก็จะไหลตลอดเลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศยามเช้าของบ้านพี่โชคชัยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่องของเราก็เป็นช่องเล็กๆนะคะ คุณพ่อมาจากตัดอ้อยนะคะนี่ดูสภาพคุณพ่อมาจากตัดอ้อย วันนี้คุณพ่อไปตัดอ้อยคนเดียวนะคะแม่ควานไม่ได้ไป
อ้าวดีพ่อแม่ FC นะเด้อ
สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC ก่อนเร็ว
เห็นไหม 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 สวยหน่อย
สวัสดีค่ะก่อน
สวยหน่อยบนสูงด้วยมือ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย <laughs> คำคูณคำคูณค่ะ ถือว่านิสัยดีมากๆเลยนะคะนี่ ขนาดไม่ได้นอนทั้งสองคืนแถมยังตกมันอีก นิสัยยังดีค่ะ นิสัยดีมากเลยค่ะ คุณแม่ยังยอมรับเลยนะคะ ยอมรับว่าพ่อโชคชัยของเรานี่นิสัยดีเลยค่ะ เท่าที่คุณแม่เห็นมานะคะ ช้างพ่อโชคชัยนี่นิสัยดีเลยนะคะนี่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ พ่อควานและแม่ควานพ่อโชคชัยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ